บริษัท อยู่มาได้นานก็เพราะว่าบริษัทของเรานั้น มีสินค้าดีครับ สินค้าที่ดีก็คือโสมเกาหลีตังกุยจับตาแปรงสีฟันคู่นะครับ ซึ่งตัวผมเองนั้นเป็นเภสัชกรแผนโบราณ และมีความชำนาญและเข้าใจเรื่องยาสมุนไพร จึงสามารถที่จะนำสมุนไพรหลายๆตัวที่มีคุณภาพที่ดีต่อร่างกายเอามาประกอบกับโสมเกาหลี ผม ใช้เครื่องหมายตาแปรงสีฟันคู่ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงใช้ตาแปรงสีฟันคู่ ก็อยากจะขอเรียนว่าแปรงนั้นมีความสำคัญต่อฟัน ฟันแข็งแรงได้นั้นสามารถเคี้ยวของแข็งได้ร่างกายก็จะแข็งแรง ในอดีตนั้นยาสีฟันไม่ค่อยมีมากคนก็ไม่ค่อยได้ถูฟันเท่าไหร่ เพราะนั้นอายุไม่ทันแก่ฟันเสียซะก่อน ไม่สามารถที่จะเคี้ยวของแข็งได้สุขภาพก็ขาดความแข็งแรง ดังนั้นถ้าผมจึงเห็นว่าแปรงสีฟันคู่นั้นมีความสำคัญ ต่อสุขภาพอนามัยผมก็ใช้แปรงนั้นมาเป็นเครื่องหมายการค้าแปรงอันเดียวไม่พอมันต้องคู่ เป็นคู่แล้วก็มันถึงจะดี สำหรับบริษัทของเรานั้นขอปณิธานว่าเราตั้งใจทำสินค้าที่ดีเพราะครอบครัวของผมนั้น ทำแต่ยาทั้งนั้น ลูกผมก็เป็นเภสัชกรสะใภ้ก็เป็นเภสัชกรเรามีโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันมีโรงงานผลิตยาแผนโบราณและมีโรงงานผลิตเครื่องดื่มด้วยเพราะฉะนั้นเรามุ่งมั่นและตั้งใจทำยาที่ดีสู่ตลาดเพื่อให้ชนในชาตินั้นได้ใช้ของที่ดีและมีผลมีคุณประโยชน์ที่แน่นอนไว้วางใจได้ ใจและมีความแน่ใจแล้วก็สบายใจได้นะครับ สมาชิกทุกท่านนั้นเดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ปลอดภัยมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถนาครอบครัวมีความสุขมีลูกมีเต้าก็ขอให้เรียนเก่งเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นอนาคตเป็นนายกก็ได้ครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับโชคดีครับ